สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่เกาะไข่นะคะ อ่านว่ายังไงครูใน
ฮะ ไข่ในไอแลนด์
ไข่ใน
พังงาเหรอนี่พังงาเหรอเราอยู่พังงาเหรอนะ
พังงาค่ะมาค่ะ ไปดูน้ำทะเลว่าสีสวยไหม
โอเคค่ะ
น้ำปั่นผลไม้ค่ะ น้ำ
แตงโมปั่น
แตงโมปั่นนะคะ
Watermelon smoothie
มาดูค่ะตามมา ร่มถ้าเราจะนั่ง
เท่าไหร่คะ
150 บาทค่ะคู่หนึ่ง
นี่ไง เราพายคายักไหม ไม่มีคนพายละ
ไหน
นั่นไง ที่จะน้องอันนะครับพายตัวนั้น
สวยนะคะ
<laughs>
เกาะไข่ค่ะน้ำทะเล
เดินเดินไปนู่นไหม
ยังไม่ได้นั่งเรือถ่ายรูปเลย พี่กับหนูก็ พี่ค่ะถ่ายรูป พี่ค่ะคือ กัปตันเรือไหม ไปไป น้องตำโม่
เออ
นี่คือเกาะไข่ ให้พี่ถ่ายรูปเลย
ปิดคลิปหน่อยปิดคลิป
บ๊ายบาย ต่อไปไปไหนคะ เกาะพีพีดอนค่ะ ต่อไปบ๊ายบาย